สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับเสาร์วันพฤหัสที่เอ่อ26 ครับเอ่อพฤษภาคม 2565 ครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านสมสนุกครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับมื้อนี้นะครับอากาศดีพี่น้องครับอากาศบรรยากาศดีครับมาเบิ่งกันว่าราคาว่าบางไหนครับพี่น้องอากาศผู้ใดนะครับมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ของงัวควายพี่น้องครับ ผมขาย CK Ford Mix ครับถุงละ 390 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ มาลงหนุนนมพร้อมพี่น้องครับโปรโทรผมหันก็คือ 0 8 1 3 5 4 7 0 7 7 มาเบิ่งราคางัวเป็นไงพี่น้อง
อาหารวัวตานายฮ้อย กินดี โตไว กำไรงาม เร่งเม็ดสีแดงจนแสบตา สนใจโทร ศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งหก ค่ะ
อ่ะพี่น้องครับวันนี้คือบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้าน สมสนุกครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับสวัสดีครับพ่อตาครับสวัสดีครับ พี่เห็นมาแต่วัดไหนพี่
บ้านน้องคู่ขาดจ้ะ
น้องคู่ขาดแถวบริเวณน้องหอยวัดบาทเล่นปะครับมาที่นี่นะครับ
เมีย
เอานะครับ ตัวนี้ลูกตัวไหนพี่
ซีไว้มีใบมีหลอดจ้ะ
ตัวนี้ลูก CY 0 9 6มีใบมีหลอดพันมาจักเดือนแล้วอะพี่ตรงสิ
สิบเจ็ดสิบแปดเดือนจ้ะ
สิบเจ็ดสิบแปดเดือน ผมต้องขอโทษด้วยบางเทือผมบ่ได้ติดไม้มามื้อนี้เพราะว่าลืมไม้กันสั่นตัวหนึ่งมาก็เลยใส่ไม้บ่ได้พี่น้อง ฟังเสียงขวัญก็เอาเนาะตัวนี้นะครับ อายุประมาณสิบแปดเดือนเนาะ
จ้ะ
ราคาครับ
เจ็ดสิบเก้าจะเปิดไว้เจ็ดสิบเก้า
เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเนาะพี่น้องครับตัวนี้นะครับ ราคาอายุสิบแปดเดือนแล้วนะพร้อมผสมนะครับเนาะเป็นงัวคลิปหูดำนะครับ แล้วก็เครื่องดำนะครับนะครับเป็นงัวโบดพี่น้องครับ แต่ว่าถังสีบ่เข้มอันใดแต่ว่าเป็นงัวบามันแดงนะครับ ตัวนี้นะครับจะบาทครับราคา
เจ็ดหมื่นเก้าค่ะ ต่อได้ค่ะ
เอามาตัวขโมยนี่
เอามาตัวเดียวค่ะ
ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสองสี่อย่างเนาะครับ
ซื้อบิวค่ะ
อ่าเอิ้นน่าจะเป็นน้องเนาะน้องบิวเนาะ
ค่ะค่ะ
เอาเบื้องตัวต่อไปคุณนะครับตัวนี้ของพ่อขายแล้วอ๋อได้มาสองตัวขายแล้ว
เจ้าของคนเนี้ย
นี่บอกเจ้าของคนน่ะพ่อผมขอเบิ้งมือนะ
ว่าซื้อว่าง
ผมขอเบิ้งมือนะบอเบิ้งเล็บเบิ้งเล็บ
เบิ่งเล็บเนี่ยเล็บดีบ่
บอคนว่า มันคือสั่นเลยพ่อ
บอกกันอยู่บอกกันอยู่อยู่ว่าเช้าเลยหยุด
เอานะครับ เอามาจากตัวครับมือนี้ครับคุณแม่
โอ้ยอยู่ในใน
อยู่ในไหนเห็นไหมครับเอาผมมาครั้งนี้คนขึ้นได้หลายเห็นดอกนะครับ เอางานก่อนนะครับ เอามองในคนไรไปหมองหัน สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับไปไหนมันนี่คนขึ้นลายเดี๋ยวมองนี่
เอามันเฮ็ดจังไดเอา
งวงงามใส่มือนี่มากตัวพ่อมือนี่
เนี่ยมาคมเนี่ย
เอามาโค้มนี่
ครับ
ของพ่อเองวะนี่
แมนครับ
อันนี้แม่ลูกตัวเมียนะพ่อเนาะลูกตัวใดพ่องวตัวนี้ KF สามหนึ่งเจ้าเดือนนะครับงวตัวนี้สามเดือนกลัวนะครับ ตัวนี้ลูก KF สามหนึ่งสามเดือนกลัว
เอาไปตรวจนะ
แต่ว่ามันถึงมีห้อยด่างจังน้อยหนึงนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูก KF สามหนึ่งครับตัวนี้นะครับ พ่อนี้มันผสมตัวได้พ่ออันนี้เจ็ดสองประดูเตี๋ย
มาดูครับ
เจ้าสีประดูเจ็ดสองมาพ่อ
ครับ
ผสมได้เลยละพ่อว่าตัวนี้
ได้สี่สิบเจ็ดมื้อนี้นะ
สี่สิบเจ็ดมือมันนี่นะครับ
วันที่เก้า
เจ้าบาทพ่อคมนี่
ผมนี่อยากแสน
จะได้แสนหนึ่งเพิ่นห้องพ่อห้องแสนหนึ่งนะพ่อเนาะแต่ว่าทองตัวนี้ได้พ่อทุนได้สี่สิบมือเนาะหาตัวทองเนาะตัวนี้เนาะแม่ลูกคู่นี้ห้องว่าแสนหนึ่งนะครับ พี่น้องครับเอาหนึ่งแสนบาท เอา
โอ้ยยังมาบอกอยู่พี่สิเอาเอาตัดสินใจไปเลย
เอาเบอร์ติดต่อพ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสี่สาม
เก้าสี่สาม
สี่ศูนย์ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ศูนย์ห้า
ไปหำ
พอหำเนาะนะครับ เอาบอกกวนพอให้มันมันครับได้ขายมื้อนี้ละเอามาตัวละพอมื้อนี้
โอ้มาตัวหนึ่งครับ
ตัวไหนครับ
แม่หัวเง่าเลยครับ
จะบาทละพอตัวสี่
สี่สิบหกครับ
สี่หมื่นหกพันบาทนะพอเนาะ ตัวนี้
ท้องท้องสองเดือน
ทองสองเดือนแล้วบ่ครับ
พริกแดง
ผสมพริกแดงแบบสองเดือนพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
ตรวจได้
ตัวใดนะพอเนาะราคา
สี่หกห้าร้อย
สี่หมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะพอเนาะ
ครับงวดสาว
งัวสาวเนาะพ่อเป็นงัวสาวโบดฮินดูบอลซินพี่น้องครับตัวนี้นะครับอ้าวเบอร์ติดต่อเนี่ยพ่อ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่หกเก้า
สี่หกเก้า
เก้าสามศูนย์เจ็ด
เก้าสามศูนย์เจ็ดพอยังครับ
พ่อวีครับ
พอวินะครับเนาะเอาโอเคคุยไปเลยคือเป็นหักแต่พอตัวนี้บ่เพิ่นเลี้ยงนี่คืออ้วนแท้ดอกครับ ผมเลี้ยงคือไม่ได้ตัวจอยแท้เอาอย่างต่อก่อนนะครับ
เดี๋ยวท่านเดี๋ยวบากล้วย
จะบาทพอ
แค่นี้ผมเปิดไว้สามเก้า
สามหมื่นเก้าพันบาทท้องว่างพอตัวที่
ลอง
พอมาตัวคำมือนี่
มาตัวเดียวนี่
ตัวเดียวสามหมื่นเก้าพันบาทนะพอเนาะพี่น้องครับงวตัวนี้เป็นแม่สาวนะครับ สาวลูกกระทบนะครับ เป็นงัวโค้งสางไงครับหนาที่ไงพอสมควรตัวนี้นะครับห้องไว้สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับถ้าสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับสี่สิบหอดสี่สิบห้าอาจจะหอดบวกลบเอานะพี่น้องครับ มีเบอร์ติดต่อป่ะล่ะพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
เบอร์หยังเนาะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดห้าห้าสอง
เจ็ดห้าห้าสอง
ครับผม
พ่อยังครับ
พ่อกล้า
พ่อกล้านะครับเนาะอ่าโอเคครับบ่ควรแล้วครับ เอาเดี๋ยวยางมังกรพี่น้องผู้ใดอยากได้ CK Force มีสามารถสั่งได้เด้อนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งถึงมันไปทางครับเมื่อนี้นะครับหมูหันนี่พาพี่น้องไปเบิ้งพ่อเสียงเทวสนามนะครับบดีเล่าตัวแต่ว่าได้เห็นเฮียนไหมคนว่านะครับ แต่บาทละครับตรงว่าถึงตรงสี่พ่อ
สามหมื่นครับ
สามหมื่น
ครับผม
มือนี้วะตัวความมือนี่
สองตัวครับ
สองตัวตรงสี่ห้องไว้สามหมื่น
ครับผม
วันนี้เขาจะให้บาทละพ่อตรงสี่
เป็นบ้านไห่ครับ
ท่านในให้จะคดนั่นบ่ครับ เราโตได้นี่ได้พ่อ
ต่อกันครับราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันคือสามหมื่นบาทนะพ่อเนาะเอานะครับ มีเบอร์ติดต่อบ่ล่ะพ่อหาเพื่ออยากได้
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าหก
แปดห้าหก
หกห้าเจ็ดหนึ่ง
หกห้าเจ็ดหก
เจ็ดหนึ่ง
เอ่อหกห้าเจ็ดหนึ่งพ่อยังครับ
พ่อสำราญ
พ่อวันนี้ผมถามเรื่องว่าผูนี่ขายไงว่าเพ่งเลยตัวนี้
ก็แล้วแต่ผู้มาเสือแล้วตัวดีตัวนั้นก็ธรรมดา
ธรรมดา
แต่ว่าราคามันหยับลงก็ได้กี่หลาย
ราคาอย่างลงในกี่หลาย
แม่น
เอาโอเคครับพ่อบ่ควรแล้วครับ
ครับครับ
เดี๋ยวผมยางต่ออีกนะครับแจ๊บาทแล้วพ่อตรงสิ
ว่าพื้นครับ
พ่อผู้อื่นบ่ของแม่ตัวใดมาครับมื้อนี้ตัวขาวบ่แจ๊บาทครับตัวขาว
ว่าสามหาละจ้ะ
สามหมื่นห้าพันบาททองว่างกันป่ะครับ
จ้ะ
มื้อนี้มาตัวเดียวเนาะ
จ้ะ
มันได้รู้ตัวละแม่งว่าตัวนี้
ว่าฉันได้ลูกจักเที่ย
บ่ได้รู้จักเทือแม่นติแม่
แม่นว่าสาวแม่
โอ้มันก็ดีสาวเถ่าใช่ไหมนะครับ แต่ว่าผู้บ่าวเทียเนาะสามหมื่นพันบาท อันนี้ราคาอิงเหนือเลยว่าแม่
แม่น
เอาราคาอิงเหนือที่ตัวนี้ครับสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ เอาเบอร์ติดต่อให้คุณแม่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้า
แปดเก้าสามเก้า
แปดเก้าสามเก้าแม่ยังครับแม่
แม่นี่จ้ะ
แม่นี้นะครับเนาะเอาขอบคุณครับ
เอาเอาไปไป
เอามากตัวครับมือนี่
มาสองตัวครับ
ขายแล้วตัวนี้เห็นไหมครับ
ตอนนี้ซื้อเพิ่นครับ
อ๋อซื้อเพิ่นแล้ว
ครับ
เหลือสองตัวนี้
ครับ
จะบาทครับตรงสิ
ตอนนี้หาหมื่นเจ็ดครับ
ตัวนี้หาหมื่นเจ็ดพันบาททองว่างนะครับเนาะ
ท้องแล้วเด้อครับท้องแปดเดือน
ทอง ทองแปดเดือน
ครับ
เอาคนว่าทองแปดเดือนผสมตัวอะไรไปเนาะครับ
ครับ
ผสมตัวอะไรไปครับพวกตัวนี้
อ๋อผสมความโตไว้ครับ ผสมจริงไว้
โคมโตนะครับโคมโตไว้นะครับ ตัวนี้ได้ครับ
ตอนนั้นเพิ่นผสมไปได้ผ่านรอบประสันครับของเพิ่น
ของเพิ่นนะครับเนาะ อ๋อ เอาเอาเอาเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
สองหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปด
หกเจ็ดสี่หนึ่งครับผม
หกเจ็ดสี่หนึ่ง
ครับ
ของไอ้นะครับนี่
ทิศครับ
เอินไอเนาะยังบ่เท่าครับ
ครับผม
เอานะครับคุณ ครับ เอามาตัวแล้วพอได้ตัวแล้ว เอาพอเห็นยืนถ่ายข้างหน้าว่าได้ตัวได้บ่ โอ้หนักอยู่นะครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
บ่มีงบออกขออ่านท้ายคลิปเนี้ยเป็นยังไงมือนี่พ่อ
ไทยเลย พ่อก็อยากออกเดี๋ยว
เป็นไงครับมือนี่
คนว่าอยากออกตะกล้อง
เทวดาสนามเลยเรา
เอา
เอามีด้วยล่ะมาถ้าเทียมมีอันผู้อยากลงทุนหน่อยมามาพ่อสิบ่เลี้ยง
ว้า <laughs> แม่นบ่สำหรับผู้ลงทุนหน่อยบ่พ่อ
ว่าบ่แม่นผู้เงินหน่อยผู้อยากลงทุนหน่อย
ลงทุนหน่อย
ลงทุนหน่อยก็ได้กำไรหลายคือกันนี่ล่ะ
แม่นบ่ครับ ตัวใด
ว่าแรกมานี่
มีตัวใดเป็นส้นผมบ่พ่อ
ว่าว่าทุนให้ซื่อๆว่าที่บ่แม่นผมว่านี่ล่ะบ่แม่นไก่นี่
ถ้าส้นให้ฟรี ฮะ
เขาว่าแต่แม่งมีก็ออกลูกได้นี่แม่งได้ลูกก็แม่งดอครับ
แม่นบ่ครับ
พอแรกมาพอเอาว่างามแรก
โอ้ เอาง่วงงามเลย
ตะไคร้เขาเจ้าก็ซื้อเนาะ
อันนี้ง่วงง่วงไทยขี่แกนนะเนาะพ่อ
ว้ายจะแกนบ่แกนดอกหญ้าอ่อนก็แล้วคือกันล่ะ
ไทยเลี้ยนนะพ่อเนาะ
ล่ะเบิ่ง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 ออกเขาเจ้าว่าตั้งกล้าออกลูกแต่แม่งมีตัวน้อยก็นี่ตัวสนุก
แม่นบ่ครับพ่อ
เออยังออกยังมีลูกอยู่
จะบาทพ่อคมนี่
บ่หลายนี่ล่ะเศร้าหกอยู่ในห้อง
สาวหกลูกตัวผู้ตัวแม่
แม่ลูกสองหมื่นหกแม่
เอาไปใส่บนหนังไฟเอาพ่อโอ้
ว้ายมวนแหวเอาไปอ้อมผ่าก็อยู่ดีเนาะ
นะครับ
ล่ะว่าว่าว่าง้อลูกเดียวดิ
งอลูกเดียว
เออลูกผู้ย่างดีเลยพอเอาง้อไปแลกเอาไปแลกให้เขาเจ้าเขาเจ้าเลี้ยงเขาก็ส่งเสริมมันไปแล้ว
พอไปหาซื้อไหม ว่าไม่ยังหรอกครับพ่อพอหาผู้ใดทุนหน่อย
เออเขาเจ้าอยากเปลี่ยนแนวเสือเนี่ยฮะเที่ยผู้อยากเอาไปดอมมันมันมันกินหญ้าบ่เหลียวบางคนนี่ล่ะ
แม่นปะครับ เบอร์ติดต่อเนี่ยพ่อ
เอาเอาเอาอีนั่นเขาน้ำเจ้าบานนี่ล่ะ
ตัวใดตัวใด
เนี่ยเนี่ยพอจะเอาเศร้าหกเจ็ดร้อยนึงไหมเพราะว่าตะกี้มันสามสิบเอ็ดตัวหลามึงเนื้อหนังมันดีตัวหัวหันมึง
แม่นปะครับ
ฉีดตลอดเอาสันไลใส่ได้หล่ะมีหลายสูตรอยู่
เดี๋ยวลุยมาใส่พ่อแหล่น้ำ
ยาทายพยาธิยาทายพยาธิฉีดกับคูโพ
ครับ เอานะครับ
รอนี่ล่ะตัวนี้หนังอ้วนยอนี่ลึงลางถึง
แสดงกับพ่อสองหมื่นเลยก่อน
สองหมื่นหกเจ็ดร้อย
สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย
มาเบิ่งเขาดูเขาเดียวดี
เอานะครับหมดไปพ่อ
สะดวกเอาซ้ำนี่ล่ะบักดำนี่บักพอจะเอาไปใส่อันผู้เขาเจ้าเอาเมียหน่อยหรอก
แม่นปะครับ
ไปเบี้ยน้อยขายชิ้นเล่น
อ่ะ เบอร์ติดต่อเนี่ยพ่อ
โอ้ยบ่มวนได้ตัวบ่ให้หัวกัน
โอ้ โว้ชัดๆรถ
เออวันนี้เลขโทรพ่อก็ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
สามสอง
สามสอง
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม ลุงหนวดนะครับเนาะ
หนวดคือเก่าแล้วล่ะ
มาพี่
เป็นไงพ่อ
ย่านกล้อง
เออพ่อแหล่ก็ขายหมดแล้วเด้อเมื่อเนี่ยห้อยแหล่เออขายหมดแล้วครับ
สู่กล้องเล่าสู่กล้องแล้วเพื่อนสหายนี่
เออ มีอย่างก็โทรหาพ่อแหล่ได้เขากับเจ้าของคลิปนี่ล่ะครับ มีอย่างก็โทรมาเออเมื่อนี้ขายหมดแล้ว
ได้เอามากตัวมือนี่พ่อ
เอามาสี่ตัวขายหมดแล้วง้อแม่มันเบิดอ้อยต้อย
อันพ่อเลี้ยงเลี้ยงพ่อ ให้พ่อเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงนมผมได้มือนี่พ่อ
เออ
เราเราหมาน
เออเลี้ยงพ่อเลี้ยงก็ได้
บ่เลี้ยงผมว่าบ่เลี้ยงซื้อ
เออ
พ่อหาไว้หลายแล้วครับ
เออบอเออกินรถเมื่อนี้เงินมันเยอะเมื่อนี้
ว้า
อ้า
ว่าสิเฮ็ดเราใส่เว้าใหญ่กันเว้าใหญ่ให้หัวกัน
ขายที่ตัว ที่ตัวขายหมดแล้ว
ครับ
แม่กินออกมามีแต่แม่มัน
ครับ
กับทีมงานเราในห้อยมันก็ลาวไป
ครับ เอา
ขายในห้อยเด้ครับสวัสดีครับเด้อพ่อเหลือมีอย่างก็โทรมาศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์สองแปดเก้าสามเก้าพ่อเหลือคือเก่า
ครับผมโอเคครับ
ครับ โอเคนะ
ครับ
ครับ
เอาอย่างต่อ <laughs> เอาพี่น้องเฮ็ดซีซันไป ครับครับครับ เดี๋ยวไปเอาพ่อเดี๋ยวไปเอา เอาคุณยาย
ดีค่ะ
คือได้นั่งวีพีให้หมูนี่
มีขั้นยืนไหมจ้า
ข้านยืนแล้ว
แม่นจ้า
ปะมีตัวใดแน่แม่หมูนี่
นี่มือนี่เอาแม่ลูก นี่แม่จ้าสีแดงแม่ขาวนี่แม่
จะบาทแม่คมนี่
ที่ไว้หาสิบสามจ้า
ตีไว้ห้าสิบสาม
จ้า
ห้าหมื่นสามพันบาท ไม่ลูกตัวแม่ ลูกพริกแดงเดี๋ยวจำได้เห็นบ่
แดงจ้า
เอาเนาะลูกพริกแดงครับพี่น้องครับโตต่อไปแม่
เอามาเท่านี้ไหมจ้า
ก็มาหน่อยแถมมือนี่
มื้อนี้
หรือว่าแยกกันกับสามีบ่ไม่ได้แม่ช่วงนี้หมานบ่แม่
โอ้ย ช่วงร้านที่เปิดเทอมคือหาเงินยากจ้ะจ้ะ
แม่นบ่เอาเบอร์ติดต่อในคุณยาย
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหกหก
เจ็ดหกหก
สองสามแปดหก
สองสามแปดหก
จ้า
แม่ยังครับเนี่ย
แม่บัวพันธุ์จ้ะ
แม่บัวพันธุ์นะครับเนาะ
จ้ะมือหนึ่งคนโทรมาต่างต้านรับไปมาดแม่จ้ะ
ครับ
มาถามว่างัวย่างบ่พะนาว่าโอ้ยมันก็บ่ย่างเหลวสันดอก
ครับ
ว่าเห็นอยู่ในคลิปน้ำคุณลูกนี่แหละว่าในโพดน่ะมานะ
ครับ
พอจะเสียงมาให้สัมภาษณ์นะมื้อนี้เนาะ
เอา เดี๋ยวผมยางต่อกันนะครับวันนี้นะครับ เอาพี่น้องง่ายยางต่อครับมาที่นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยางทางนี้ก่อนเป็นตะมวนแท้เอาครับสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
ทางนี้เป็นตะมวนเนี่ยทางนี้
ครับเมื่อนี้งัวบ่ได้ขายดอกครับ
บ่ได้ขาย แต่ว่าไหนมวน
มันเป็น ได้มวลครับ มันเป็นสีแรกหนักหนักหนักน้ำจังน้อย
ผมถามเนี่ย อ้ายโยนเครือข่ายกันพญสิงห์วะเนี่ย
ครับครับบ้านใกล้ๆกันครับ
บ้านใกล้ๆกันเตี๋ย
แม่นครับผม
ไอ้ตัวเพิ่นบ่
อันนี้ตัวเป็นตาเมียครับ
<laughs>
ตัวซื้อตัวขายบ่ขายจริงตัวเป็นตาเมีย
ไอ้ต้องตัวพญสิงห์แล้วได้รถได้บ้านเลยตัวนี้
โอ้ครับครับ
ได้สร้างบ้านหลังไม้พร้อมเลย
เมื่อคืนผมเบิ่งคลิปอยู่เมื่อคืน
เบิ่งว่า
เออว่าเราจะไปเป็นพรีเซนเตอร์ เออ เมียหัวกันจนเหี่ยวหยอด เราบอกว่าชัดเว่าซื้อฟาร์มเพิ่นนี่ยังก่อน
โซเนรมิตฟาร์ม
โชคในนิมิตฟาร์มเราเอิ้นโชคนี่ยังก่อน
โชคนิมิต
โชคนิมิตฟาร์มเราว่าเราบ่ทันได้ใส่เขียว ขอโทษที่เราว่าพอพระท่านได้ใส่เขียวแล้วว่าน่ะอืม้
โอ
ก็สิไปเบิ่งอยู่ครับอยู่
เราคือสีดังที่ไอ้ตัวนี้
ดังดังดังยอด
ดังในติงต่องเขาหน่อยเนาะตัวนี้นะ
นั่นใน TikTok ว่ามัน TikTok ว่า TikTok
เดี๋ยวผมเช็คคลิปต่อ
ครับผม
เอาจะบายแล้วพอคมนี่
หามื่นหาครับ
หาหมื่นหาพันบาท
ครับ
ลูกตัวผูนะพ่อเนาะโอ้ยโอ้ย
ลูกตัวผู้
เอามาจะคมพอมือนี่
มาสองครับ
เอามาสองคม ได้ขายคมแล้วพ่อ
ผมมึงเหรอครับ
ได้ขายคมหนึ่งแล้วเนาะนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ เท่าไหร่กับพ่อ
หามื่นหาครับ
หาหมื่นหาพันบาท ไม่ได้รู้ตัวละพ่อว่าตรงสิ
เฮ้ยลูกสาม
แม่นปะครับ ตัวนี้พ่อตัวนี้แม่นปะ
ขายเลยครับ
อ๋อขายแล้ว เอานะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่นบอกว่าซี่โตวตัวที่หาแล้วสิไปนี่นะครับ
กลับไปเบิ้งกล้วยด้วยนะครับ
ได้ครับพ่อได้ครับ เอา
เดี๋ยววิ่ง
ไอเบอร์ติดต่อเนี่ยพ่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สามหนึ่งสี่สาม
สามหนึ่งสี่สาม
ครับ
ซื้อยังครับพ่อ
คือว่าหอยล้มมา
หอยล้มนะพ่อเนาะเอาขอบคุณครับนะครับ
ไอ้เคียนจ้า
อันนี้จะมาครับแม่คมนี่
คนนี้ว่าอยากได้เจ็ดหมื่นกว่าค่ะ
ตัวแม่แม่ลูกเต
แม่ลูกค่ะ แม่ลูกแรก
แม่ลูกตัวแรกนี่ลูกตัวผู้อะแม่
จ้าแม่นค่ะ
เจ็ดหมื่นนี่ซื้อนี่เต
กสิประมาณนั้นแหละค่ะ
แสดงว่าถือตัวละสามหมื่นหาป่ะแม่
อยากได้ แม่นอีนี่เขาก็ให้อยู่สามหมื่นกว่าอยู่
วันนี้ลูกมันก็ได้
ลูกมันเพิ่นก็ให้สามหมื่นอยู่ค่ะ แต่ว่าก็อยากได้เป็นเจ็ดสิบเนาะ
แต่เป็นเจ็ดสิบแล้วแม่เนาะ
จ้าจ้าแม่นค่ะ
มันนี่มันจะครบแม่มือนี่
มื้อนี้มาสองคมค่ะขายไปแล้วคมหนึ่ง
โอ้ตัวนี้เท่าเจ็ดหมื่น
ค่ะ
ลูกมันก็ตัวใหญ่แล้วเนาะแม่เนาะแม่ท้องว่างป่ะครับตัวนี้
แม่นค่ะ ยังพันเซิงอยู่เทีย
โอ้มันนี่ซื้อเทียนมาแม่
แม่นค่ะ
อันนี้ลูกมันนี่ดิแม่คือตัวใหญ่แท้
ลูกอีหลีค่ะ กินนมให้เพิ่นเบิ่งได้ลูก
ฮะกินนมไปเบิ่งแน่เตีย
เออกินนมไปเบิ่งแน่
เอาพี่น้องครับพนักลูกข้างๆเสียกินซีเคฟอร์ดมิกซ์ผสมเลยเพราะว่าเกินหนึ่งเดือนนะครับเอาเบอร์ติดต่อให้คุณแม่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองห้าสาม
สองห้าสาม
สองแปดหนึ่งหก
สองแปดหนึ่งหกแม่เสียงครับแม่
กักไว้ค่ะ
ฮะ
กักกัก
แม่กัก
จ้ากักไว้
อ๋อกักไว้ แม่เต็งโตด้วยเต็งสูงสิบ่แม่งกักนี่บ่
แมนค่ะ แมนแมนแมน
ไอเล่นไฮโลแล้วก็ไปแทงสูงแทงต่ำแล้วกักคือสิเป็นไฮโลเห็นบ่
แมน แมนบ่ไปบ่มากักไว้ค่ะ
กักไว้เนาะแม่เนาะ
จะได้บ่เสียหลาย
อ๋อก็เรียกว่าซื้อว่ากักเรียกว่ากักไว้
แมนค่ะค่ะ
ซื้อพรบ่
ซื้อแม่ค่ะ
แม่ซื้อกักพอเด้อ
อ่าตาแอกตาแอก
เตะว่ามันโตดนะครับ <laughs> เอานะครับ ไปก่อนพี่น้องครับยังต่อนะครับ จะมาแล้วพ่อตรงสิ
หาห้าร้อยไหม
ฮะ
หมื่นหาพันหาไหม
หมื่นหาพันหาร้อยเอามาตัวมือนี่สามตัวหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยตัวผู้ตัวแม่นี่
ตัวแม่ครับ
แม่น้อยเนาะ
ครับผม
เอาวันนี้แม่ลูกคู่นี้เด้อ
แม่ลูกห้องแสนเดียวครับ
แม่ลูกคู่นี้ห้องหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
ครับผม
แม่ทองว่างเพิ่งผสมแล้ว
ว่างครับบนนั้นผสม
แม่ทองว่างเนาะนะครับ ตัวนี้เป็นลูกกระทบฮินดูบราซิลครับตัวนี้ครับ แม่เขานะครับท้องว่างนะครับหาลูกง่ายๆพี่พ่อให้กินซีเคฟอร์มิกครับจากบ่เกินเดือนหนึ่งนี่ผสมได้พี่น้องครับ ลูกมันไงแล้วนะครับ ลูกมันจะเดินไหนวะตัวนี้ลูกจะเดินแล้วลูกมันน่ะ
หกเจ็ดเดือนนี่แหละครับ
เอาเบอร์ติดต่อได้บาทแสนเอ็ด
ครับผม
เบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง
แปดสองสามเก้า
แปดสองสามเก้า
ครับ
น้องยังครับเนี่ย
เอ็มครับ
น้องเอ็ม
ครับผม
ทีมงานไฟเสียงมาเนี่ย <laughs> บอลเล่น
ไปใส่ว่ามันนี้บ่มามื้อนี้
บอลรู้ว่าไหนไปขึ้นเห็นไหมบ่ใช่เหรอกล้วยใส่กับที่ไหนโอ้เครื่องมันนี่กับปวดแขนพี่น้องครับ <laughs> เอาสวัสดีครับพ่อจะบาทละพ่อตรงสิ
ห้องไว้หาเจ็ดนะครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะพ่อตัวนี้
กล้วยสาว
ควายสาว ตัวนี้ครับควายสาวนะครับทองไว้ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท มันหนังอ้วนดีนะพ่อเราต้องรถสูงเนาะ
ครับผม
เสื่องให้พ่อตัวนี้
มาเซิ่งเลยครับ
อันนี้เสื่องควายสาวนะครับโอ้ยขอโทษครับนะครับ
เปิดไป
ประมาณจักปีแล้วพอตัวนี้
ก็มันสี่สิบแปดเดือนนี่เด้อครับ ดับ
สิบแปดเดือนนะครับหาควายสาวนะครับ หาเมื่อไหร่กับพ่อ
ห้าหมื่นเจ็ดพันครับ
เอาเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
แปดหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ด
ศูนย์สองสี่ศูนย์
ศูนย์สองสี่ศูนย์พอนะครับ
ห้อยชาติบันฟางครับ
หอยชาตินะครับเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวมันถึงพออยากแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อพอดีผมเอ่อลืมไมค์กันสั้นไว้นะครับเราบ่ได้ใส่ไม้นะมันอาจจะบ่ได้อรรถรสบันไดครับขายถือว่ายังขายถือครบแล้วพี่น้องครับสำหรับวันนี้แค่ผมปักแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ